ทรงทวิกกี้ปีกลาง จอนหวานเจี๊ยบ
ถ้า advance จากตวิกกี้ขึ้นไปก็เป็น
ทรงเสย ลองทรงผู้หญิงอย่าอย่าตัดเลยพี่อายเขา พี่ผู้ใหญ่แล้ว
โอเคได้
ตัดให้มันหวานไว้ก่อนพี่ ให้หวานให้ซอฟต์ให้นุ่มให้สวย เพราะตัดสั้นในความทุยมันก็พลอยสั้นไปด้วยน้ำพีมันหาย ที่สำคัญอ่ะมันหาย ไม่แนะนำ แต่ถ้ามีความอยากความปวดก็ช่างใหญ่ก็จะจัดให้ แต่อย่าบ่น ผลงานการตัดซอยของช่างใหญ่เพชรมหาชนอยากจะตัดผมตรงนี้จองคิวเข้ามาได้ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย